กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวและพี่น้องพังไทย หรือว่าพี่น้องต่างประเทศเนาะสาวบัวก็กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบัวก็สิไปหาน้องสายไหมพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เนื่องจากว่าที่สาวบัวกับสาวนวลไปขาเฮาให้น้องในมื้อนั่นเนาะ อ่ามื้อนี้สาวบัวก็สิไปถาม หรือว่าไปดินน้ำน้องเลยพ่อแม่พี่น้องไปถามเบิ่งว่าเฮา อ่าที่ขาไปก่อนหน้านั่นนี่ก็ สิ เพิ่นรับเบิดละบ่เนาะเอาแหละพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงน้องโรงเรียนนำพ่อแม่พี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิรับหรือบ่เนาะ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งไปถามนำกันโอเคพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวบัวก็มาหาน้องสายไหมอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมาเบิ่งว่า อ่าหลังจากขาเฮาแล้วก็ยัง อ่า ยังมีบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ยังได้คือเก่าบ่เนาะ ก็นี่พ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดีน้องสายไหม
สบายดี
จะอยู่เทิงเฮือนบ่นะพ่ออยู่เทิงเฮือนบ่
เด้อ
ลงมาลุมพี่ก็ได้น้องละ
มาแล้วมาแล้ว
แกงหน่อไม้บ่ อ่ามาแต่หน้าบ่ น้องสายไหมก็ไปคือกันบ่ น้องสายไหมอยู่เฮือนบ่น้องสายไหม
โดย
บ่ได้ไปหาหน่อไม้น้ำพอบ่ แซ่บบ่น่ะ
แซ่บ ขับใจเด้อ
โดยโดย ป้าหันป้าหันนะ นี่ ข้าวผัดซื้อมาผัด
โดยใจมันมีกุ้งบ่
เบิ่งก่อนเด้อก่อนเด้อ ข้าวผัดปลาหมึกนี่นี่
ไม่ใช่เอ้ยบัวนี่คือบัวมา
ไผ
เอ้ยบัว
สาวนวลเห็นบ่เพิ่นไปอีกเบิ่งหนึ่ง
นี่ค่ะ
โอ้เพิ่นขึ้นทางเหนือบ่ ไผสาวนี่
ท่านุย
หมู่บ่หมู่สบายดีล่ะสบายดี
สบายดี
โดย
ใช่ให้ทางเหนือไหม เนี่ยนี่
กำลังแกงหน่อไม้เนาะ
เขาเรียกไข่เพิ่มไหม
อืม
งูนี่
น้องชายไหมก็ไปนำบ่
งู โอเค
เพิ่นอยู่เฮือนเนาะ
ป้าไปเลยโอเคงู อ้าวงู
น้องชายไหมกินข้าวกับยังมื้อนี้ หึ ยังบ่ทันกินบ่ให้เพิ่นว่าอิ่มเลย
ยังไม่ได้กิน
อืม
นี่ค่ะพัด
ข้าวผัดปลาหมึก อืมเบิ่งตกเลย
เอ้าคือบะมีกุ้งวะ
แม่นบ่ถือบ่
เอ้าคือบะมีกุ้ง
นี่ปลาหมึก
ไม่ใช่
เอาข้าวผัดปลาหมึก มีบ่บวง
มีบ่มี เห็นบ่หน่อยดะ
กินบ่
ถ้าเอาเอาถ้วยมาให้แม่ให้หมูเลยนะ อ่ะ เข้าใจไหม ลูกหลาน
ให้สาแม่เพิ่นได้สาน้องใช่ไหม
แม่ไปเพื่อน
อยู่เพื่อน
แม่
บ่เศร้าบ่เพิ่นเป็นไข้อะ
เขาไว้หมดตายเบิดซ้ำเขาซ้ำ
เฮามันบ่
ยังอยู่ห้าเหมือนเลยสามสิบตัวเลยแบบมันบัดบัด
อืม คำผู้บ่เพิ่นล้าง ล้างให้เพิ่น
ทำเลยเนี่ย
แม่
อืม
มันมีไข่
ยังมีอีกอยู่
นี่นุ้ยน่ะมีกินแบบนี้แหละ
อืม
ยำกินได้
แล้วเดือนหนึงอะก็ ขายให้น้องอีกแล้วบ่
ยัง
อ่า
ยัง ไอ้สัส
เอาข้าวผัดปลา ปลาหมึกบ่ได้เอาข้าวผัดอ่า บ่มีกุ้งมื้อนี้ <laughs>
เอ้ยแมวนี่
ยังบ่ตายเบิดนี่เนาะ
ให้กินน้ำเขา
อืม ขี้งออยู่เด้โรงเรียนอีกอะเนาะ
เออเฮียนยังเต้น
นี่พ่อแม่พี่น้อง
เป็นไงไหน คัน
คันบ่
คันแห้ง
อืม
มีไฟหาหาย
เอาพอเลยจ้ะ
พ่อก็บ่หา
พอบ่มีเวลาบ่
อืม
ขี้งอได้โรงเรียนแหละเนาะ ต้องขาเรื่อยๆเนาะ
เป็นผ้าไหม
ขาใหม่
มาเลยล่ะ
เดี๋ยวผ้าไปใช้บ่โดน
มา
อืมโอ้
โอเค
แท้หัวโลน
มาจัดไปเด้อ
น้องชายใหม่บ่แท้ดอกเนาะ
ยินบ่ถามน่ะ
เพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวบ่
ยังไม่งุ่ม
โน่ห้างมาต้มน้ำมันอีก
อืม
ก็ดูไม่ได้อะ
กินหลายเย็นน่ะเลยไออ่ะ
เช้าได้อันเป็นไข้เพิ่น
เดี๋ยวออกมาใครเนี่ยเลยกินยาเลย เดี๋ยวออกมาแล้วมันสิเปียกฮะ
อืม แล้วได้กินน้ำเย็น
โอ้ขนมมันอมน้ำหมักแต่กับน้ำเย็นน่ะ
นี่บ่
ไว้ ใครกินก็กินน้ำเสียตู้คุณ ของหมักของเพิ่น
เฮ้
คือว่าป้าไว้กับเพิ่นก็ไปดินน้ำแถวนี้แหล้วเนาะ
บินนี่แล้วกินพุ่น ไปกับหมอนำบ่ได้หมอน้อยมา เพื่อนนี่มากหมด
เพิ่นดื้อบ่
หมอน้อยผู้ชายนะเพิ่นมีหมอน้อยมาเรื่อย ดื้อหมอ
อืม
คิดไปนัวบ่ยัง หายไปมาใกล้เลย
ไอยังมากินน้ำเย็นนี่เนาะ
อย่าให้อย่าให้เจ้านายได้นี่
ให้เจ้านาย
อย่าให้เจ้านายได้นี่ลูกข่อย
เช้าแล้วอมเข่านะ
อ้าวไก่
ยินว่าเพิ่นถามมาเรื่องกล้องเพิ่นเบิ่งกล้องเพิ่น
เช้าแล้ว
ยัง
อืม ยังอันนั่นได้ใช่ปะยังสีลายขึ้นได้บัดนี้โรงเรียนได้
ต้นนั้นเกิดมาปั้นนักเกิด
เอาบ่พดแล้ว
สัตว์ใส่นี่
กินมันเบิดเข่านี่ เอาปลาหมึกเนาะ
กินบ่ไหว
ไม่ได้เอากุ้งให้เพิ่น
กินบ่ไหวแหละ
อิ่มนะบ่
อิ่มแหละกินบ่ไหวเมื่อย
นี่แหละโธ่
เพิ่นน่ะมักกินน้ำแข็งนี่
โอ้แขวหย่ำกวบ
เอามา
กินโน่นลูกเขาจะเข้าไปให้น้องกินข้าวก่อนกินลูกฮะ
นี่ก็เพิ่นเพิ่น
ไอ้ร้านซ้ายสองเฮียน
มาจอบเพื่อนบ่ มาจอบเพื่อน
น้องสาวลูกน้องสาว หมอนี่บ่ดื้อคือหมอนั่นหมอน่ะบ่เว้ามีฟัง
อ่า
ถ้ามาเข้าก็ถอกเข้าที่หมอน่ะ
ผู้นั่นบ่
หมอดื้อมาเหมือนกันเด้ ขนาดได้เลยหมอน่ะ
อ้า แม่ยังนะ
อิหยังอ่ะ งัว งัวนอน เฮ็ดหยังนะอยากนอนบ่อื่นเพิ่นก็โรงเรียนได้เนาะ
ไปโรงเรียน มีตอนเพลแล้วมาไปหลับเอา
อืม
เรียนใกล้ๆที่โรงเรียนใกล้เรียน บ่ได้ไกลยากบ่ได้ไกล
อ่า
ร้อยกว่าเมตร
อยากกินให้มันเบิด
โรงเรียนฮอดห้องหยังอะนะ
อันนี้อ่ะ
เขาก็ห้า
อันนี้
ห้องปห้า ถ้าขึ้นมก็คือไปบ้านอื่นบ่
คือทางจะมาให้มันลองพัง
อ่า
ผมพูดทางนี้ก็มีกระเป๋า
เอามาละ
ตรงทาง
อืมแม่
อ๋อ
บ่ได้ผู้นี้เนาะ
ผมบ่ได้เว้า
อืมบัดเพิ่นเด้ซะ
โอ้
เพิ่นบ่ค่อยกินบ่
ก็เบิ่งอยู่เนี่ยเบิ่งก็เกือบแตก ปลาแห้ง
เป็นไข้ได้หยังกะเต็กเนาะ
ไปเบิ่งโทรศัพท์นี่บ่กินข้าวเอิ้นน่ะ
อืม
เบิ่งมือน่ะมีแต่พี่ช้างโจกขมูก็บ่ยากนำเลย
<laughs> ฉันแน่จังไอนะ
ผมอยากกินน้ำแข็งนี่
ไอบ่เซาจักเทื่อกินน้ำแข็ง
อ๋อ กินสู้น่ะ ตักโลด อืม
นะมันปุยมันปุย เนี่ย
กินข้าวอ่ะ จังอ้วนๆ อิ่มแล้วบ่
รสเท่านั้น
แกงหน่อไม้เพิ่นก็กินนำบ่
ตำหุ่งแกงไม้เอาเอาดีแล้ว
เพิ่นมักกินเนาะ
มากินเบิ่งลุงป้อนลุงป้อน
อืม
อ๋อ
ว่ามาเยี่ยมเบิ่งว่าเฮาตายเบิดแล้วบ่วะ
ยังเมื่อเห็น
หลับแล้วบ่วะ
เห็นได้สามตัวแบบเงาไข่อยากรีบไข่เบิดแตกละ
นี่บ่
ไข่รีบไปละไข่มัน
อืม
ขอบใจเด้อ
บ่เป็นหยัง
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อเออบัว
เดี๋ยวก็ขาอีกเนาะ ขาอีกนี่เช้านี่
ยังอันหนึ่งสิขาอยู่เนาะย่องๆใช่พับมึง
อืม เพราะว่ายังอันหนึงเนาะ
โอ้ยคันดิ
ๆอืม คันแล้วก็สิหาให้ปุ๊บ
หานี่
ขี้ง้ออยู่โรงเรียนนี่เนาะโรงเรียนเลยมีหลายกว่าเก่าแล้วบัดนี้
บ่ โอ้ย หลายคนโรงเรียนน่ะสิบ
เพิ่นอยู่ห้องหยังได้นี่
ปหนึ่ง
ปหนึ่งบัดผู้นี้ได้ซะ
อยู่นำกันปหนึ่งกับปหนึ่งสองเทื่อเด้ปหนึ่งหกปีกับปหนึ่งห้าปี
อืม
มันบ่มีครูอนุบาลเขาบ่ได้มาสอนครูอาสาเขา
เป็นไข้ก็กินเนาะน้ำเย็น
โอ้ยหมอ กินยาไข้แน่
อืม
เมื่อน่ะให้เงินไป สองพัน ไปดึกแกล้มอยู่ฮะ
กินกระแลมเนาะยัง
เจ้าบัดเมื่อบัดเอาน้ำเย็นน้ำเจ้าในทงหนึ่ง
เพิ่มแล้วนี่
กินแล้วนะสิป้อนนี่นะ
<laughs>
กินได้บ่นะ
ได้
อ๋อ
มึงนี่มันมันมึงนี่มันบ่มาอบเผา
เพิ่นนี่ยังบ่อยากอะเนาะ
มันสิกินก็กินลูก
มา
อืม
ลูกซีนไปซั่นนะ
เพิ่นมักกันบ่
แม่รู้บ่ไง
กินลูกซีน
แม่บ่
ฮอนดอกบ่ได้ลูกซีนไปซื้อเขากระเปียกนี่ อยากได้กระเปียกเข้ามาบ่กินเส้นนะกินลูกซีนนะ
อยู่โรงเรียนเพิ่นก็ขายบ่
แต่ บ่มี
บ่มี
มีแต่อยู่ในบ้านพุ่นแหละ
ต้องเข้าไปซื้ออยู่ในบ้านเนาะ
อยู่ในบ้าน มาก็กินลูกซีนแหละ
อืม
ใบหน้ายังกินแต่ลูกซีนอยู่ แต่ก็ใส่กระเปียกให้จักหน่อยหนึ่ง มือเขาเฮ็ดปลูกอ้อย
อืม
มันเลยเบิด เบิ่งลุงป้อนลุงป้อนมา หมูว่าหมูกิน หมูบ่อยากเข้าหมู
เอาขอเอาขอเงิน
อ่าอันบอกหลายๆเทื่อ
อยากได้เงิน ดิน TikTok ไปซื้อบัตรเติมเงินดิน TikTok
โดยแล้วว่ะ
เดี๋ยว
เบิ่ง เบิ่งไกลๆเด้อบ่ต้องเบิ่งใกล้เด้อ สายตาขาดได้นี่
ตาบอดเลย
เออตาบอดได้เบิ่งใกล้
เอาขอเงิน
อืม
<laughs>
อย่าให้เด้อ
เอาก็บ่ได้จังเอา
เว้าบ่ดีบ่นั่งซื่อ
เอาไว้ชื่อกินแน่เด้อ
เพื่อสิผ่านก็บ่ได้ง่าย
อย่าชื่อบัตรหลาย
เป็นไง
เรียนหนังสือ
แนม
พ่อให้หนึ่ง
ดินแต่ TikTok
แนมกล้องของเพิ่นฮะ
สิกลับปะแล้วได้บัดนี้
เด
เฮาก็ยังบ่รับอีกเนาะ
เงินมีหลายสองพัน
บ่เรื่องเงิน พูดหอยเรื่องกับ
อย่าไปล้มอย่าไปล้ม กลับป่าก่อนเด้อ
โดยบ๊าย
ไม่บายไม่บายไม่บาย
สบายดีนะแม่
เอฟซี นะไม่บายน้องสายไหมลากลับก่อนเด้อ
บาย โดย
ไม่บายก่อน
บ๊ายบาย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็ได้มาเยี่ยมยาม มาหาน้องสายไหมพ่อแม่พี่น้องก็มาทาน หรือว่ามาดินน้ำน้องเนาะก็ สิมาเบิ่งอา เห่าของน้องเนี่ยพ่อแม่พี่น้องก็ มามือก่อนนั่นก็ มากับสาวนวลเนาะกับมาขาเห่าให้น้องพ่อแม่พี่น้องก็มื้อนี้ก็มา แวะหรือว่ามาดินมาถามเบิ่งน้องว่าเห่ารับแล้วหรือบ่เนาะ ก็ เฮาก็ยังบ่รับพ่อแม่พี่น้องก็ เพราะว่าก็ ค่ะ เทื่อนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่ายังบ่รับพ่อแม่พี่น้องก็ พอดีน้องสายไหมก็สิโรงเรียนพ่อแม่พี่น้องก็ ก็คือสิบ่รับหรอกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าน้องสายไหมก็โรงเรียนแล้วก็ ไปดินน้ำหมู่น้ำครูคือเก่าเนาะก็คือสิติดน้ำหมู่น้ำครูมาอีกพ่อแม่พี่น้องก็ ถือว่ายังมีอยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สาวบัวก็สิได้ขอตัว อ่า ไปก่อนเนาะก็ฝากติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวเนาะพอมีกำลังใจหรือว่าเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆ สาวบัวก็สิขอตัวลาก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี